ผมก็เรียกว่ากำลังจะเข้า summer
อ่ามันก็เลยต้องมาเต็มนิดนึง
ก็อันนี้ ก็เตรียมตัวก่อนที่จะเข้า summer เพราะว่าวันนี้เราก็มาดู summer เราก็เผื่อเลือกชุดไปอะไรอย่างเงี้ย
เป็นไงการโชว์แฟชั่นโชว์ชั้น15
ครับผม
บรรยากาศมันเป็นยังไงบ้าง
เรียกว่าบรรยากาศอลังการมากครับ คือต้องบอกว่าด้วยการจัดสถานที่ด้วยแบบว่าโชว์ทั้งหมด แล้วก็การเดินแบบทั้งหมดก็คืออลังการที่สุดครับ เจ๋วเลยครับเจ๋วเลย
แฟชั่นก็จัดเต็มอยู่เนาะ
ใช่ครับผมข้างบนนี้ก็คือแบบว่าเจ็บมาก
ถ้าเป็น summer แบบพี่เจมส์จะเป็นยังไงอ่ะถ้าสมมติไม่ได้แบบมาดูแฟชั่นแบบนี้อะไร
จริงๆต้องถอดนะ
ใช่ต้องถอดครับ
พูดแล้วนะ
พูดแล้วนะ
ไม่เมื่อกี้ดูแล้วเดินไปได้แรงบันดาลใจไหม
มีคนคาดหวังเยอะ
คือเมื่อกี้ผมก็นั่งนับชิ้นอยู่
อ่า
ว่าแบบ summer เนี่ยคือมันต้องกี่ชิ้นอะไรเงี้ยมันก็เริ่มตั้งแต่แบบ3ชิ้น4ชิ้น3ชิ้น2ชิ้น
อ่ะ
1 ชิ้นอะไรเงี้ย
Summer มันไม่มี
ของเจมส์ว่ามันต้องกี่ชิ้นมันถึงจะเบาๆ
แล้วของพี่เจมส์มันต้องกี่ชิ้นชิ้นเดียวพอ
ผมว่าก็สัก2ชิ้น1ชิ้นอะไรเงี้ย
ก็คือแว่นตารองเท้าแตะ
ที่ไหนพี่เจมส์ที่ไหน
ก็คือแว่
บอก
นตารองเท้าแตะ
ภาวนารองเท้าแตะ
อ๋อ คือ1ชิ้นนี่คือใส่แว่นตาอย่างเดียว ไม่ได้มันจะไม่ดูเป็นแฟชั่นดิอย่างนั้น
จริงๆมันจะมีโอกาสได้เห็นไหมกับ summer ของเจมส์ที่พูดมาเนี่ย2ชิ้นเนี่ย
จะพยายามครับปีนี้พยายาม
แต่แบบพอ summer คนก็วาดหวังนะเจมส์
ก็เป็นทุกเทศกาลอะไรเงี้ยครับแล้วก็จริงๆก็คือช่วงนี้พยายามไล่ออกกำลังกายกลับมาออกกำลังกายอีกรอบ
นึกว่าพร้อมตลอดเวลา
ไม่ได้พร้อมตลอดเวลามันก็ต้องมีช่วงที่แบบว่าเหลวแหลกบ้างอะไรเงี้ย
เหลวแหลก
เรียกว่าเหลวแหลกแต่ว่าก็ไม่ได้แบบว่าเสียทรงอะไรขนาดนั้นแต่ว่าก็ต้องค่อยๆกลับมาเรียกว่าเป็นรูทีนของการออกกำลังกายอะไรเงี้ยครับ
พี่จัด
ทำไม เอา
แล้วแม่ไม่
เอา เออ
แม่เข้าสามยังไง เข้าสามยังไง
จะไม่ข่าวงาน ไม่ข่าวงานหรือว่าไง
ไม่ใช่มาไม่ทัน
ให้เกียรติ
โอเคขอบคุณคุณเจมส์จิรายุเอาภาษาผู้บนมา
อ่ะ ต่อมาเป็นยังไงบ้างกับแฟนมีตที่ผ่านไป
ครับผม โอ้แฟนมีที่ผ่านมา
อบอุ่นแค่ไหน
อบอุ่นถึงอบอ้าวได้ครับผม
ก็เราจัดเอาดอ เราจัดเอาดอ
แต่ว่าคือทั้งหมดทั้งมวลบรรยากาศมันน่ารักมากครับคือมันเป็นไปอย่างที่เราคาดหวังไว้ในบรรยากาศเพราะว่า
โอเค
หนึ่งก็คือสถานที่ไม่ได้แบบใหญ่มากแล้วก็พอสิ่งที่เราเห็นบนเวทีกับเลี้ยงทุกคนนะมันเหมือนกับใกล้ชิดกันหมดอะไรเงี้ยครับคือเราก็รู้สึกว่า happy อบอุ่นดีอะไรเงี้ยครับ
แฟนๆค่อนข้างจะ happy ตั้งแต่ตอนที่เปิดขายบัตรแล้วว่าราคาบัตรเลยอะไรเอ่ย
ครับก็คือตั้งใจแหละคือไอ้โปรเจกต์เนี้ยคือเราตั้งใจว่าอยากจะ service แฟนคลับแล้วก็เอาเงินแฟนคลับที่ขายบัตรเนี่ยครับเราก็เอาไปร่วมทำบุญด้วยกันใช่
เป็น fan meet ที่ไม่มีกำไรนะร่วมบุญอย่างเดียว
ใช่ครับก็เป็น fan meet ที่แบบว่าเราไม่ได้เอากำไรส่วนใหญ่จะ
มันเป็นมาตรฐานเลยนะคนอื่นเขาแบบเอ้าขนาดนี้ยังคิดแค่เนี้ย
ใช่ จริงๆมันก็ แล้วแต่คนแหละอะไรเงี้ยแต่ว่ากับแฟนคลับของผมเนี่ยคือลักษณะจะเป็นประมาณนี้หมายถึงว่าคือเรารักใคร่กันพอประมาณอะไรเงี้ย
จริงๆได้มีเปิดใจกันบ้างไหมกับแฟนคลับที่ผู้โชคดี
ประมาณ
เป็นยังไงบ้าง ซึ้งให้ซีน moment นั้นอ่ะซึ้งๆอ่ะ
คือจริงๆในบรรยากาศมันก็มีแบบมีเกมให้เล่นมีอะไรให้เล่นเนี้ยแล้วก็แบบว่ามีจังหวะแบบที่แบบตั้งใจที่จะพูดคุยกับแฟนคลับอะไรเงี้ยครับส่วนแต่ว่าส่วนใหญ่มันจะไปทางที่แบบว่า entertain แล้วก็ตลกมากกว่าประมาณนั้นแล้วก็
ปีที่อยู่ด้วยกันมา
ครับ
เป็นยังไงบ้าง
นิยามได้ว่าเป็นความสัมพันธ์ที่ รักกันแต่ว่าอาจจะไม่ต้องบอกรักกันมากแต่รู้ว่าแบบว่าเรารักกันอะไรเงี้ยประมาณนั้น
แล้วเจมส์จิเขายังรักเราจนถึงทุกวันนี้ในความที่เราเป็นเจมส์จิ
ใช่ หมายถึงว่าที่เขายังรักผมอยู่
เขายัง รักเธอเขายัง
เขายังอยู่
แต่ยังรักเรา
อยู่
อ๋อใช่ก็ คือจริงๆผมค่อนข้าง ซาบซึ้งในเรื่องนี้นะครับคือโอเคด้วยระยะเวลาด้วยนู่นนี่นั่นอะไรเงี้ยครับพอทุกอย่างมันผ่านไปแล้วจนถึงเวลาแบบครบ10 ปีแล้วแล้วทุกคนยังรักแล้วก็เอ็นดูแล้วก็คืออย่างแฟนมีตเนี้ย คือทุกคนจะได้ high touch กับผมใช่ไหมครับ
เออ
แล้วก็มันจะมีช่วงจังหวะสั้นๆที่เขาจะมาพูดว่าแบบแบบดีใจนะนู่นนี่นั่นอะไรเงี้ยเขาจะมาบอกความในใจแบบสั้นๆซึ่งมันน่ารักมากแล้วผมก็พยายามแบบเก็บความทรงจำนั้นไว้ทุกคนเลย
อีกคนหนึ่งที่อยู่ในงานที่แบบฮอตเหมือนกัน
ครับ
คุณโฟม
เขาช่วย
ครับผม
แฟนคลับเขาช่วยรับแขก
รับแขกเขาช่วยรับแขก แล้วทุกคนก็ต่อแถวถ่ายรูปกับเขา
คือเขาตามมาที่หลังคือเขามาให้กำลังใจผมนั่นแหละ
เออ เป็นอีกคนหนึ่งที่แฟนคลับแบบอุ้ยรอต่อคิวถ่ายรูปอ่ะ
ผมคือตอนแรกผมไม่เห็นว่าเขาอยู่ไหนแล้วผมเห็นว่าตอนที่เสร็จงานแล้วแบบว่าเริ่ม
เออ
high touch กันอะไรเงี้ยเริ่มเดินแล้วก็เห็นว่าเขายืนอยู่ข้างหลังแล้วก็อยู่ดีก็เหมือนมีคนไปขอเขาถ่ายรูปอะไรเงี้ยต่อแถวกัน
เราเห็นภาพไหมที่แบบว่าโอ้โหแฟนๆของเราไปต่อไทย
คือจริงๆผมแอบได้เห็นแบบอยู่แวบหนึ่ง
เออ
แต่ว่าไม่ได้เข้าไปทักอะไรเงี้ยครับก็เห็นว่า ตอนแรกผมก็สงสัยอยู่ว่าใคร
ใครไม่ได้ซีนเรา
ไม่มีใครสนใจผมเลย ขอโทษครับพี่ขอโทษครับเราจะไม่เกี่ยวกันหมายถึงว่า
moment นี้แล้วแบบน้ำตาจะไหล
เออ
อ๋อ แบบว่าคือทุกคนชื่นใจงั้นนะครับ
อ่ะ
ไม่มันเป็นภาพที่เราไม่คิดนะว่าจะได้เห็นอะไรแบบนี้
ครับพี่ จริงๆเราก็ไม่ได้คิดหรอกครับคือตอนแรกก็คุยกันว่าแบบจะมาแบบช่วงไหนอะไรอย่างเงี้ยครับเขาบอกว่าเดี๋ยวเขาตามมาเขาติดธุระอยู่แล้วเดี๋ยวเขาจะแวะมาให้กำลังใจอะไร
จริงๆแล้วมีความกังวลไหมว่าเขาต้องสวยเขาต้องน่ารักตลอดเวลาเพราะว่าทุกคนจะต้องต่อแถวถ่ายรูปเขามีมาบ่นไหม
อันนี้ไม่ชัวร์เดี๋ยวผมกลับไปถามให้
หรือว่าเขาน่ารักหรือว่าเขาน่ารักอยู่
เดี๋ยวรอบหน้าผมมาบอก
น่ารัก
แล้ว
แต่เขาน่ารักอยู่แล้วครับ
พอเจมเห็นภาพแบบเนี้ยที่แบบเฮ้ยแฟนๆเรามา support เขาอะไรอย่างเงี้ย
ชื่นใจไหม
ก็ คือจริงๆมันก็ชื่นใจแหละครับแต่ว่าก็คือก็โอเคหมายถึงว่าคือ ในที่นั้นมันเป็นที่ที่ ผมรักทุกคนอยู่แล้วแล้วถ้าเกิดว่าทุกคนแบบว่าโอเคกันหรือว่าแบบมีความสุข happy ด้วยกันอย่างเงี้ย
โอ้ยแต่มันก็เป็น
คือมันก็เป็นเรื่องที่ดี
นิมิตหมายที่ดีนะ
เป็นนิมิตหมายที่ดี
เออ
ไม่มันทำให้ว่าช่วงเวลาที่ผ่านมามันก็
ใช่
คนเข้าใจมาก
ก็อาจจะมองเป็นอย่างนั้นได้สมมติถ้าเกิดว่ามองแบบถ้าเกิดว่าภาพใหญ่ๆก็อาจจะดูคลี่คลายลงหรือว่าอะไรอย่างเงี้ยครับก็
ก่อนที่เขาจะมาเขาแอบ เฮ้ยแบบแฟนคลับจะแบบจะปฏิบัติกับเขายังไงอะไรอย่างเงี้ยมีคุยกันไหม
จริงๆเขาไม่ได้กังวลเรื่องหรือเขาอาจจะกังวลหรือเขาอาจจะไม่กังวลอันนี้คืออันนี้ผมไม่รู้เพราะว่าเขาไม่ได้เล่าให้ผมฟัง
ไม่รู้หรอ เออ
คือส่วนใหญ่ในช่วงก่อนที่มันจะเกิดขึ้นนะ มันเป็นโชว์ที่พี่เรนอยากจะทำเองแล้วมันมีเรื่องเยอะมากมายอะไรเงี้ยครับแล้วเขาก็เลยไม่อยากจะกวนเขาก็เลยไม่ค่อยได้แบบว่ามาแบบ มาพูดคุยด้วยอะไร
แล้วเขาได้บอกความรู้สึกนะตอนที่ผ่าน moment นั้นมาแล้วจนมีใครมาขอถ่ายรูปเขาบอกมาแล้วว่ามันรู้สึกยังไง
เดี๋ยวลองไปถามดูครับ
แซวไหมแซวไหม
แต่ว่าเขาก็บอก
เราแซวเขาไหมเมื่อกี้เราบอกว่าแบบเออแซวไหมเออ
อ๋อใช่ ถ้าผมจำไม่ผิดก็คือวันน่าจะวันนั้นเลยผมก็บอกเขาว่าโหคนถ่ายรูปเยอะเลยนะอะไร ก็แซวๆเขา
ไอ้ไงดันเข้าวงการไหมเนี่ยเฮ้ยเขามีแฟนคลับแล้วนะดันเข้า แล้วนี่ไงให้เขามาแย่ง FC เราต่อ
ไม่ได้ครับผมอย่างนั้นไม่ต้องเข้า เดี๋ยว FC ผมจะไม่เหลือแล้ว
โอ
ถ้าเขามาแย่งอีกมันก็แย่เลย
้ อ๋อ
มีผู้ท้าชิงตำแหน่ง
อ๋อ
แต่คู่จิ้นเรากำลังจะกลับมาแล้วนะ
อ๋อ
เออ
เจอนีนะ
อะไรครับผม
เออร้านนี้กำลังจะกำเนิด
เจรนี
ครับ
คืนชีพอีกรอบหนึ่ง
ครับผม
เขาบอกว่ามารอบนี้เป็นเจ๊กับเฮีย
เป็น
เจ๊กับเฮีย เป็นเจ๊กับเฮียเพราะว่าโต
แบบ
เป็นรุ่นใหญ่แล้วเป็นรุ่นใหญ่แล้ว
ขึ้นใครขับใครขับเป็นรุ่นใหญ่แล้ว
อ๋อโอเค
เออเมื่อก่อนเป็นเด็กน้อย
ใหญ่ไง ผ่านมา10 ปีเอ้ย
สมัยก่อนก็แบบสวัสดีครับ
เป็นไงบ้างมันจะ comedy มากแค่ไหน
<laughs> ยังไม่ได้อ่านบทแบบจริงๆจังๆครับ แต่ <laughs> พี่เบลเขาเหมือนกับว่าเขาบอกว่าเขาอ่านแล้ว
อ่านแล้ว เออ
แต่ว่าเป็นเรื่องย่อแต่ว่าผมได้ฟังแล้ว
เออ
ผมไม่ชัวร์ว่าในตัวบทเนี่ยมันจะหมายถึงว่า
แค่ไหน
คือโดยองค์รวมเรื่องเนี่ยเป็น comedy อยู่แล้ว
อ่า
แต่ไม่รู้ว่าตัวผมเนี่ย comedy แค่ไหน
เขาบอกว่าพระเอกปากจัดไอ้พระเอกปากจัดนางเอกปากร้าย ก็คือเล่นเป็นตัวเองหรือว่ายังไงหรือว่ามันต้อง
อ๋อ ก็เลยไม่เป็นตัวเองปากจัดกับปากร้ายปากจัดก็อาจจะใช่แหละมั้งครับแต่ว่าคือประเด็นไม่เท่าไหร่คือถ้าเกิดว่า ผมไม่เล่น comedy นะผมจะใส่สุดเลย
อ๋อ
แบบเก็บกดมานานเนี่ย
รอมานานเหรอ
รอมานานแล้วฮะ
คือเหมือนเอาคืนเนอะ
ใช่
คืออยากที่จะแบบ
อยากลองเล่นสักครั้งในชีวิตเป็นยังไง
ไม่งั้นถ้าสุดท้ายเราแจ้งให้จิรานีทราบว่า เฮียกับเจ้มาแล้วหลีกทางหน่อยจะเดิน
เออ
ครับก็ทุกคนที่รอคอยอยู่นะครับผู้ผมกับเบลนะครับก็ เฮียกับเจ้มาแล้วนะฮะ แต่ยังไงก็ลองกลับมาดูเป็นไง เดี๋ยวน่าจะได้เห็นรูป fitting ก่อน ถ้าเห็นรูปแล้วคอมเมนต์กันมาด้วย
ไม่รู้ใครต้องยอมใครนะเรื่องนี้
ไม่รู้ครับแต่ว่าน่าจะสนุกมากๆครับ
เออ
มากๆครับ
ก่อนนะพี่